สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผมหนึ่งชลัฏ ณ สงขลาครับ
ค่ะปริมทันพิชาอภิพัชระชัยยศค่ะ
ค่ะกิฟต์พัชวีเอี่ยมประเสริฐค่ะ
ครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ Say Hi Siam นะครับ ผมเนี่ยจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวซอกแซก Say Hi สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆซึ่งคราวนี้เนี่ยเราก็อยู่กันที่นครนายกเหมือนเดิม
เขื่อนขุนด่านปราการชล หรือเขื่อนคลองท่าด่าน เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตั้งอยู่ที่บ้านท่าด่านตำบลหินตั้งอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ซึ่งถือเป็นเขื่อนคอนกรีตบดอัดที่ยาวที่สุดในโลก มีความยาวรวม สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม เมตร สูง เก้าสิบสาม เมตร รองรับน้ำที่ไหลจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ผ่านน้ำตกเหวนรก ลงสู่อ่างเก็บน้ำ มีความจุถึง สองร้อยยี่สิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร เริ่มเปิดให้เข้าชมตั้งแต่เดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ครับ
เอาละค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่จุดลงเรือนะคะ เพื่อที่จะไปล่องเรือหางยาวกันแล้วค่ะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็ได้ไกด์สองท่านแล้วค่ะ คุณประมาณทิวดอยนะคะ แล้วก็คุณประทีปผิวผ่องค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เห็นว่าเมื่อกี้พี่บอกว่าพี่สองท่านเนี่ยเป็นชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากการสร้างเขื่อนนี้ แล้วก็เกิดตั้งเป็นชมรมในการล่องเรือหางยาวใช่ไหมคะพี่
ชื่อชมรมชื่ออะไรดีกว่าพี่ชมรมที่ตั้งขึ้นมา
ชมรมมันเป็นช่องชมรมล่องเรือครับ
ค่ะ
ล่องเรือหางยาวชมธรรมชาติอย่างเงี้ยครับ
แล้วสมาชิกในชมรมนี้มีทั้งหมดกี่คนคะ
อ๋อมีสามสิบสี่ท่านครับคือว่าสามสิบสี่ท่านนี้จะโดนผลกระทบจากเขื่อนจะเป็นชาวบ้านที่พื้นที่จริงๆเลยครับที่มาก่อสร้างเป็นชมรมของเราเนี่ยล่องเรือเนี่ยครับ
อือฮึ
ครับ
ค่ะ
แล้วแล้วผลกระทบที่พี่บอกนี่คืออะไรฮะ
อ๋อโดนเวรคืนจากที่ทำมาหากินอย่างเงี้ยครับ
อืม
ถ้าพวกผมก็เหลือที่ดินทำมาหากินอีกเป็นป่าไผ่ตรงอย่างเงี้ยเราก็มาเก็บกินต่อเหลือจากอาชีพจากเก็บไผ่แล้วก็มันเป็นรายได้เสริมของพวกผมผมก็ต้องมาล่องเรือรับผู้โดยสารนักท่องเที่ยวอย่างเงี้ยครับอ่า
อืมแล้วก็คือก็คือเป็นกิจกรรมสำหรับล่องเรือธรรมชาติใช่ไหมพี่แล้วก็
ครับครับ ครับครับ
ระยะทางในการล่องเรือเนี่ยมันไกลใกล้เท่าไหร่มี
อ๋อ อ๋อเข้าไป
อะไรยังไงบ้างฮะ
ระยะการล่องเรือนี่เข้าไปก็ประมาณแปดกิโลครับเข้าไปไปกลับก็สิบหกกิโลครับก็ค่อนข้างจะใช้เวลาชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งครับครับแล้วก็มีน้ำตกสามที่อย่างเงี้ยครับ
อืม
ค่ะ
ก็ถ้านักท่องเที่ยวได้เข้าไปแล้วเราจะให้เวลานักท่องเที่ยวถึงสามชั่วโมงอย่างเงี้ยครับ
อ๋อถ้าอยากเล่นน้ำหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ต่อต่อหนึ่งลำครับเลนน้ำอย่างเงี้ยครับแต่น้ำตกครับทุกน้ำตกไปต้นน้ำต้นน้ำนี้จะไหลมาจากเหวนรกไหลเข้าเขื่อนขุนด่านเราเนี่ยครับ
ก็ เราอย่ามายืนคุยกันตรงนี้เลยดีกว่าแต่อยากจะบอกท่านผู้ชมว่าผมไม่ได้ห่วงการลงเรือหรอกนะผมห่วงว่าผมจะเดินลงไปข้างล่างนี่
ครับน้ำมันไม่เต็มที่ครับปีนี้ครับ
แต่ว่าพี่เขาบอกว่า <coughs> ถ้าน้ำขึ้นนี่ขึ้นถึงตรงนี้เลยนะฮะ
ครับครับ
แล้วเวลาน้ำลงพี่เขากลับบ้านเขาได้ด้วยนะ แต่ก่อนบ้านพี่เขาอยู่ข้างล่างเนี้ยครับท่านผู้ชม
ใต้ใต้เขื่อนครับจมน้ำอยู่
ว่างๆพี่เขาก็ลงไปหาเมียที่ที่ร้าน เดี๋ยวเราเดินลุยลงไปกันเลยครับ
ครับครับ
โอเคค่ะ
ครับ ครับ
ได้ค่ะ
ไม่เอาเลยพี่
ประโยชน์ที่ได้จากเขื่อนแห่งนี้นอกจากจะช่วยบรรเทาภัยแล้งและอุทกภัยให้กับประชาชนชาวนครนายกและจังหวัดใกล้เคียงแล้ว ยังเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำและนกนานาชนิด อีกทั้งยังกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีคุณค่าในเชิงสันทนาการและการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ช่วยสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนในท้องถิ่นอย่างมหาศาลสมดังพระราชประสงค์ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงหมายให้เขื่อนแห่งนี้ นำความสุขสมบูรณ์มาสู่ราษฎรของพระองค์อย่างยั่งยืนตลอดไปครับ
พี่หนึ่งคะ วันนี้เรามาเที่ยวชมธรรมชาติกันนะคะที่จังหวัดนครนายก ปริมอยากจะทราบนะคะว่าคุณผู้ชมแล้วก็พี่หนึ่งน้องกิฟเนี่ยรู้ไหมคะว่าจังหวัดนครนายกมีที่มาของชื่อนี้ยังไง
เขาบอกแต่ก่อนที่แห่งนี้เนี่ยทำการเกษตรไม่ขึ้นแล้วก็มีการเก็บภาษีแพง
อ่า
อ่าก็เลยไม่มีชาวบ้านที่มาอยู่ก็กลายเป็นเมืองร้างเป็นที่นาร้างไป
ค่ะ
พระมหากษัตริย์เห็นก็เลยทำการยกที่นาให้ประชาชนแล้วก็คืนภาษีให้ประชาชนก็เลยเป็นคำว่า
คืนภาษี คืนภาษีในเรื่องของภาษีที่นา
อ่า
เออ
ก็เลยเป็นคำของคำว่านครนายกคือยกนาให้
นี้ คือยกให้เลย
ท่านผู้ชมครับนี่ครับอย่างที่ผมบอกครับนี่หลังคาบ้านนะฮะ
หลังคาบ้าน ไม่ใช่มันโขดหิน
สมใจยังครับสาวๆจากลงน้ำ
เย็นมากๆ
คือจะบอกท่านผู้ชมว่าไอ้ตรงที่เรายืนอยู่เนี่ยลึกไม่ถึงเมตรหรอกครับแต่ว่า เนี่ยข้างหน้าพวกเราเนี่ยประมาณห้าถึงหก
ค่ะ
เมตรเราก็อยากเล่นน้ำให้ดูนะแต่ว่าบังเอิญผู้กำกับรายการเราเขาเสียสละให้
เล่นได้แล้ว นี่ค่ะ
เนี่ย บ้าๆอยู่คนเดียวถ่ายเขาหน่อยแล้วกัน เฮ้ยทำทุกอย่างเลย
คุณผู้ชมคะน้ำใสมากจริงๆค่ะอย่างที่บอกนะคะว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่ากล้องจับเข้าไปได้นะคะก็จะเห็นเป็นแบบปลาว่ายกันอยู่ข้างล่าง น้องกิ๊ฟเห็นยัง เขาบอกว่าเอาเอาเอาอาหารมาให้ได้ด้วยนะ
คือโป่งเนี่ยความความหมายของมันเนี่ยมันมันคือดินใช่ไหมพี่
ทำเอาสุด ครับโป่งนี่คือว่าดินเขาจะทำโป่งไว้แล้วเขาเอาจะเอาเกลือมาเทใส่ครับแล้วสัตว์พวกนี้จะมาลงกินแล้วจะติดโป่งครับอ่าสัตว์
อ๋อ
อืม
มันจะหอมไปไกลอ่ะสัตว์แล้วจะนำมันจะสูดมาตามโป่งมามันจะกินโป่งจะเป็นเกลือมาเทไว้อ่ะ
ก็คือเกลือกับดิน
อ่าเกลือกับดินครับ
ติดโป่ง
ติดโป่งสัตว์จะติดโป่งเหมือนเขาใหญ่ครับนี่ก็โครงการของเขาก็ป่าไม้กรมป่าไม้เจ้าหน้าที่ป่าไม้เขาจะมาทำครับคือเขามีเขามาสำรวจแล้วครับเขามา
ติด อ๋อ
อ
สำรวจื
ม
เขาจะทำให้นักท่องเที่ยวได้ดู
ใช่เพราะว่าเราดูๆเราก็เห็นรอยเท้าสัตว์เยอะเหมือนกันนะพี่
อ่าครับครับ
อืมพี่เนี่ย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 พี่ลองเดินตามดูดิ เนี่ยอ่ะเนี่ย เนี่ยค่ะเนี่ยมานี่นะนี่ปึ๊บปึ๊บ เนี่ย อ่ะ ไล่มา <laughs> ตากล้องเราเอง
ไปพี่เดี๋ยวเราแล้วเดี๋ยวพี่จะพาผมไปดูอะไรข้างในฮะ
ครับน้ำตกคลองคามครับเข้าไปชม
น้ำตกคลองคามนะครับ
ตกของของคราม
ครับท่านผู้ชมตรงนี้เราก็อยู่จุดที่เราล่องเรือมาเที่ยวเขาเรียกว่าคลองครามใช่ไหมฮะน้ำตกคลองครามนะครับผม
น้ำตกคลองคราม
ก็ ความเป็นมาหรืออะไรยังไงตรงนี้พี่ช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อย
คือเมื่อก่อนนี้น้ำมันจะเป็นสีครามครับตรงนี้เขาก็เลยเรียกน้ำตกคลองคราม
ค่ะ น้ำตกคลองคราม
แล้วแล้วทำไมตอนนี้ไม่เป็นสีครามแล้วครับ
ตอนนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับ คือน้ำมันไม่เหมือนเมื่อก่อน ฟ้าฝนไม่เหมือนเมื่อก่อน
อ๋อมันขึ้นขึ้นขึ้นอยู่กับฟ้าฝนด้วยแล้วก็การแบบว่าการอนุรักษ์ด้วยหรือเปล่าใช่ไหม
คือ มลพิษมันเยอะแล้วใช่ไหมพี่น้ำมันก็เลยไม่
คือฝนตกไม่ไม่ตรงฤดู
อืมแล้วอย่างพวกนักท่องเที่ยวเข้ามาเนาะแล้วก็ไม่รักษาแบบว่ารักษาความสะอาดกันมันก็ทำให้แบบว่า สิ่งที่มาจากธรรมชาติที่เป็นธรรมชาติสมัยก่อนมันก็เปลี่ยนแปลงไป ค่ะ
เห็นบอกว่ามีสัตว์ป่า
เอ่อมีครับด้านนอกที่เราทางเข้ามาจะมีพวกสัตว์พวกเก้งพวกกวางอย่างเงี้ยครับจะลงกินน้ำตอนเย็นๆอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
พวกงูพวกนกอย่างเงี้ยครับ แต่ว่ามี
ชะนีเฮ้ยชะนี
อ่ามีครับมีครับแต่ต้องด้านในครับด้านใน
แม่
ใช่
แต่ตอนนี้มันก็มีครบนะ เก้งกวาง
ค่ะเดี๋ยวเตรียม
สองชะนี
เตรียมเตรียมเก้งกวางเดี๋ยวลงไปกินน้ำได้เลยนะคะด้านล่าง
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอออกไป กินโป่งให้ดูเลย
เออ แน่นะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้กินโป่งให้ดู แล้วก็หลังจากจุดนี้นี่นักท่องเที่ยวเขาจะไปเที่ยวที่ไหนกันอีกครับพี่
ก็ไปต้นน้ำครับ
ต้นน้ำ
ครับระหว่างทางจะมีน้ำตกน้ำตก
อืม
น้ำตก
ที่เมื่อกี้ที่บอกไว้ว่าน้ำตกผางาม ผางามงอน มันมีชื่อแบบว่าดั้งเดิมด้วยใช่ไหม
ชื่อมันไม่เพราะอ่ะพอดีชาวบ้านคนโบราณเขาจะเรียก ผาหูแตกอย่างเงี้ย
ผาหูแตก
ครับแต่ตอนนี้ไอ้มันเคยมากอ่ะเลยมาตั้งใหม่
เพราะอะไรถึงเป็นผาหูแตกครับน้ำน้ำตกมันดังเหรอ
อ๋อ โอ้น้ำตกตกลงมามันดังมากครับ
อืม
โบราณเขาจะตั้งไว้เลยเขาจะเป็นผาหูแตก
อืม
พอดีเขาจะมาเปลี่ยนใหม่
น้ำตกในจุดสุดท้ายนั่นก็คือน้ำตกผาแสนงอน ที่ต้องเดินเท้าต่อเข้าไปในป่าไม่ไกลมากนัก เหมาะกับนักท่องเที่ยวที่รักการผจญภัยอย่างพิธีกรของเราทั้งสามคนครับ ซึ่งหลังจากที่เดินเท้าปีนป่ายโขดหินขึ้นมากันอย่างทุลักทุเลกว่าสิบนาที ทุกคนก็ต้องหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเมื่อได้เห็นภาพน้ำตกผาแสนงอนที่สวยงามตรงหน้าที่แม้ไม่ใช่หน้าฝนก็ยังมีสายน้ำที่ไหลลงมาสร้างความชุ่มชื้นเย็นฉ่ำให้กับผืนป่ารอบๆได้ตลอดทั้งปี
ครับท่านผู้ชมก็เราก็เดินขึ้นมากันอย่างยากลำบากแล้วก็เหนื่อยนะ
ค่ะ
แต่พอมาเห็นแล้วสาวๆรู้สึกไงบ้างเอ่ย
สดชื่นขนาดไหนหายเหนื่อยขนาดไหน
แล้ว
เออ
แล้วอย่างตรงจุดที่ยืนอยู่เนี่ยที่มันเป็นจุดเที่ยวที่เท่าไหร่อะครับที่สาม ก็ท่านผู้ชมก็ผมก็ขึ้นมาถึงนี่แล้วแต่มีปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือมันต้องลงอะดิ เดี๋ยวเราก็ขออนุญาตมุฟจากตรงนี้กันไปก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวที่อื่นกันต่อครับ
ค่ะ